คือเอ่อยายรู้ไหมที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เห็นเขาบอกเปิดคาเฟ่คาเฟ่
อ่ะใช่ครับคาเฟ่ครับยาย
เหรอยายเดินผ่านมาเมื่อกี้ฉันไม่แน่ใจแล้ว
ครับ นี่แหละคาเฟ่ยาย
มันคาเฟ่หรือสวนสัตว์นะ
ทำไมมองงั้นนะยาย
ไอ้ใส่สูทนะเหมือนลิงเนาะ
อ่ะ
อีอีตัวสีฟ้าน่ะเหมือนเหมือนชะนีท้องอ่ะ
ปากคอร้อนร้าย
นั่นมันใส่ทองหรือซ้อซ้อช่วยช่วย เป็นเหี้ยอะไรแหละชิบหาย
ยายแก่แล้วก็ลิ้นพันอย่างนี้แหละ
ปากดีเหลือเกิน
เปิด เปิดตั้งแต่ไอ้ตอนนี้เขาถ่ายอะไรเขาวะ
อ๋อเรื่องของเขา
ตอนนี้ นี่คือพี่นงพี่นงผู้จัดการผม
เออไอ้เนี่ยนงอ่ะ
เอ่อไอ ไอเอ็กซ์ถ่ายกับพ่อเหรอ
เออ
อ่ะเชิญนั่งก่อนยายเชิญนั่งก่อน
เออขอบใจพนม
ปากคอร้อนร้ายเหลือเกินอีแก่
อะไรล่ะ
นี่คาเฟ่นะไม่ใช่บ้านพักคนชราบางแค ฮะอย่างมึงไม่ต้องเข้าวัดเข้าวาแล้ว
ใช่กู
ต้องอยู่ในเมรุอยู่ในโลงศพด้วย
ใช่กูจะเข้าโรงแต่กูเข้าโรงแรม
โอ๊ยเข้าโรงแรมสภาพอย่างมึงเนี่ยนะหาผัวไม่ได้หรอก
แหมอีสัตว์ดูถูกเขากูหาผัวไม่ได้ นี่ถ้าวัดตั้งแต่สาวๆจะถึงทุกวันนี้นะถ้าตัดร้อยเอวได้กูนี่สามพันรอบไอ้ดอก
อีแก
ทำไม
ไม่น่ามาเที่ยวเลยมึงอะน่าไปเลี้ยงหมาอยู่บ้าน
ใช่ใช่
แกนี่ใครหาอยู่แล้ว
อีนี่พูดไม่คิดให้กูไปเลี้ยงหมาถ้าเกิดกูไปเลี้ยงหมาแล้วใครเลี้ยงกูอ่ะ อีคนนี้
ใครจะเลี้ยงมึงฮะ
ทำไม
ดูสารรูปสังขารมึงสิดูได้ที่ไหน มึงเคยไหมไอ้อย่างกูเนี่ยไปเมืองนอกอะกูขึ้นเครื่องบินมาแล้วเว้ย
โอ้ยไปเมืองนอกอีดอกกูเห็นขายขนมในไส้อยู่ดอนเมืองนู่น
พูดทำไมวะ มันว่าเจ๊
เจ๊อย่าเอากิมเสไปแลกกับเกลือ
อย่าทะเลาะกันเลยยาย
มึงว่ามึงว่าอะไรนะ
กิมเสไปแลกกับเกลือ
พิมพ์เสพ่ออีเส
ลิงมึงอ่ะพูดไทยอ่ะ
อย่าทะเลาะกันเลยยาย
เออเนี่ยไอ้หนุ่ม
ครับ
เออกูจำมึงได้เฮียซีดีเนี่ย ไม่ใช่เจ้าของบริษัทนะ
ใคร
หน้ามึงแบนเหมือนแผ่นซีดี
ยายก็ตลกกับผมเลย
เออ
เอาได้ผมเอาทั้งตัวเอาไม่เกิด
โอ้ยเอาอะไรเดี๋ยวแวะรอเอาไอ้โฟก
ไอ้ยาย
เอาไอ้หนุ่มเนี่ยใส่สูทเนี่ยสีดำๆเนี่ยมานั่งกับยายเลยไว้บอกมันบอกเล่นอะไรเสียวๆไปเดี๋ยวเสร็จ
เดี๋ยวผมเรียกให้นะ
จ้ะ
เอ่อเทวา
เฮ้ อะไรอะไรครับพี่
เอ่อ คือยายเขาอยากจะคุยกับเทวา
โอ้ยผมไม่นั่งกับเขาหรอก
เออ
แก่ก็แก่ เหี่ยวก็เหี่ยวยานก็ยาน
คำก็แก่สองคำก็แก่ มึงลองได้นอนกับกูสักคืนเถอะมึงจะพูดได้คำเดียวว่าตึงเป๊ะแน่นเปี้ย
แกจะทำยังไง
อ้าวไม่เห็นยากกูก็หาแมงป่องมาสองตัวต่อยของกูข้างละตัวแค่นี้ก็ตึงเป๊ะแน่นเปี้ย
พี่บอกเขาผมไม่นั่งมีแขกแล้ว
อ่าเอางี้ครับยายไม่เป็นไรเขามีลูกค้าเดี๋ยวผมมีนักร้องเหลืออยู่คนหนึ่งนะ
มีนักร้องอีกคนหนึ่ง
เออไอ้บุญหมด
เหลือหล่อเปล่า
สวัสดีครับ
เออโอ้ โอ้โห แม่เจ้าโว้ย นี่มันกระท้อนห่อหรือกระดอหนูเนี่ย แม่ อดหมากมาหลายวันแล้วขอสักคำมั้ง
เอ้ย ยายยายกินไม่ได้ครับ
เอากินไม่ได้เหรอ
ครับมันยังไม่สุก
โอ้กูเห็นเขียวเขียว
มันยังไม่สุกไง
เออ คิ้วมันเหมือนมันสงสัยอะไรใคร
แล้วแต่งฮาโลวีนไง
โอ้ไอ้นี่แต่งขึ้นเว้ย นี่จอนหรือหมอยหมาเนี่ย
ใช่
เออจอนจอนคือผีเอ็นวิทไงยาย
โอ้โหเห็นวิ เออมึงขออนุญาตมันยัง อืม ไม่รู้
อ่ะคุย ไปไปอ่ะเดี๋ยวยืนคุยอะไรกันไปก่อนอ่ะร้องเพลงให้เจ๊เขาฟัง
เจ๊ครับ
อะไรคะ
เดี๋ยวเทวาจะร้องเพลงรอบแรกกันนะฮะ
ได้เลย
เดี๋ยวเจ๊คล้องอะไรให้ผมด้วยนะครับ